Hello my friend Hello my friend อยู่ที่ประเทศไทยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทย ข้างล่างนี่เป็นเขมรนะ ข้างล่างนี่เป็นเขมรนะครับ ตรงนี้อยู่คือภูมะเขือ ภูมะเขือเนี่ยทหารไทยยึดได้แล้วจริงๆนะ ไม่ AI แหละ 100% ถ้าผมมาคงไม่ AI แล้วแหละนะ ก็ my friend ดูไว้นะ ดูถ่ายให้ดูเผื่อให้หายคิดถึงนะ อันนี้มีธงด้วย อันนี้ธง อันนี้นี่ธงประเทศอะไรนะ อ้าว เขมรพิมพ์มาประเทศอะไรนะ แต่เขมรเขาพอเห็นธงแบบนี้เขาพิมพ์อะไรกลับมาส่วนใหญ่คอสตาริกา <laughs> งงมาก ชอบส่งรูปธงคอสตาริกามา แต่นั่นคือไม่ใช่ธงประเทศไทย ธงประเทศไทยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ลงธงอย่างมั่นคงเพื่ออะไร ให้เห็นครับ นี่มองไปทางนู้นก็เห็นเนี่ยเขมรก็เห็นได้ มองจากฝั่งไหนเขมรก็เห็นได้ว่า ตรงนี้คือแผ่นดินไทยทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นๆต่อ แล้วเดี๋ยวเรามีทำถนนตรงนี้ด้วย ติดตามไว้ครับ